อาก็ได้สี่ร้อย
สบายดีพี่น้องสบายดี ป่าลุงบัดสุหมองสุบอนพี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือมื้อนี้ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องเดือนเขาคั่วแกงหน่อไม้ เราสิแกงสู่สร้างมันกินพี่น้องเลย แม่น้องเดือนมาแต่เอาลูกสาวอยู่โรงเรียนเพราะว่าสร้างเพิ่นเมื่อเลย กบเพิ่นเพ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะไปซื้อกบใหม่ ก็เลยเป็นแกงกินในครอบครัวเนาะหมด ตะเกียวสิแกงสู่สร้างมันกิน
ให้เบิ่งคลิปมื้อเช้านี่คือสิเห็นเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี่ได้หน่อไม้ใหญ่เนาะ
แม่น
คลิปนี้ก็สิเป็นช่วงประมาณจักโมงว่าเฮ้ยจะสิได้ลง เก้าโมงสิบโมงเนาะ
ประมาณ ประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงพู้นแหล้วเนาะ ยายมันสิบเอ็ดสิบสองโมง
ขอน้องเดือนนี่ ป้ากินปลาแดก
อืม
มาแต่ส่งลูกสาวพอดีเห็นรถตลาดเพิ่นอัน
ใส่กระดูกหมูบ่เฮ้ย
กระดูกเพิ่นยังทงหนึ่งพอดีกระดูกงัวเด้อ
งัวบ่งัวก็คักคือกัน มันได้สิเปื่อยซะ เอามันสุกซื่อๆพ่อ เอาสุกซื่อๆเลยพ่อบ่ มันน่าเปื่อย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ยผดอกอกอกเลยพี่น้องเอ้ย จะแสบขนาดเลย
อ่าทุก
กินนี่โคตรหอมพี่น้อง หอมปลาแดกแม่น
นี่พี่น้อง
ป๊าดคักอะไร
ผงนัวจากประเทศไทย ครั้งแรกพี่น้อง ที่ได้กินค่ะอันเป็นนัวประเทศไทย
ไปเก่าด้วยจ้ะ
เพราะว่า พี่ทางเมืองไทยเพิ่นฝากมาให้เนาะ แล้วก็กินแต่เป็นนัวอันซื้อเท่าลาวมันบ่แซ่บพี่น้อง พี่เพิ่นซื้อมาให้ก็ห้ากระเทศเทื่อหนึ่งพี่น้องยังอยู่เคิงทง พอมันฝากให้โลหนึ่งเนาะ
ไป โปรโมทแต่เป็นนัวอยู่นี่แหละอย่าหิวข่าวอ่ะ
โอ้ นัวแซ่บแกงหน่อไม้มันก็ต้องแซ่บ ผักบงก็เก็บอยู่สวน
คอยถ่าเบิ่ง ไปลุ้นเบิ่งฝีมือแม่นางเดือนพี่น้องว่ามันสิแซ่บสินัว สมคำล่ำลือหรือบ่เนาะ
ย่อยต่างชาติได้ลองเยี่ยมใส่แกงให้กิน
แกงกับแกงเอาแล้ว
ว่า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 ไม่ต้องเล่นแกงบ่แซ่บ
ของเขาอันของเขานั่นเซฟกระทะเหล็ก
เอาเลยจ้ะ
อันนี้
เชฟปลาแดกมิน
<laughs> เซฟปลาแดกมิน
ปลาแดกก็มินมินเลยพี่น้องเลย
อืม
มินตวง
ไปเบิ่งมันพี่น้องไผสิมาเลยมันสิมีไผแน่เนาะสิ
มากินน้ำกัน
มากินน้ำเฮา หรือว่าแขกรับเชิญเฮาสิเป็นไผแน่เนาะพี่น้องเว้าปานดาราพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปลุ้นกันพี่น้อง
ปลาโตใส่นี่
สบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงนะจ้า
บัดนี้เด้
กินข้าวพี่น้อง เครื่องของมาก
สบายดีป่ะลุง
สบายดี พี่น้อง
เขาจะมาเอาผักไว้ไก่ได้นี่
กินข้าวนำกันเด้ อ
ฮะ
ผักไว้ไก่เอาเป็นผัก
ยัง
ไม่
ยังทำไม
ของโตบ่ตัวนี้ บ่ ไปเอาถ้วยมาไป
มันหลาย
ไปเอาถ้วยไปน่ะ
ไปหาคมเนาะแล้วตัวเดียว
ไปเลย อืม
เห็นหรือไม่ไงอย่างมาโทษ
นางเผาไว้ปะลูกก็อยากคนไปเอา
โทรหาประมวยกับปิดเน็ต
อะ
มามาเหรอ
โทรหาโตแบบอยู่โรงเรียน
น่ะ บอกควันมา
โทรหาบอกควันมันยังถ่ายคลิป
มามาเขา เขามาลูก
เขาแบบพันอันไม้ทางหลังโป๊กโป๊กกองค่ะ
เป็นหยังโตบ่ได้เอาหยังเสียมไปบ่จังหวัดนั่นแหละ
เอาเสียมแบบเสียมหล่อนเฮ้ย
บ่แม่นปิดเน็ตได้ปุ้ยเงินบ่มี
อืม
เงินบ่บ่เติม
อืมน้องมาด้า
ไม่
หัว
ไม่ตามโกผัดเสียมหล่อน
งามมะลีพูน น้องมาด้าสบายดีป่ะลุงรู้น้องมาด้าสบายดีป่ะลุงอุ้ยสบายดีป่ะลุงเออ
มันกล้าเอา งาม
กินข้าวไปอย่าบังหน้ากล้องอย่าลาคำแพง
มาบอกควันเขามากิน
เนี่ยมันจงมาให้เจ้า
เขาเขาก็ไปเลย
มันสวย
เย็นแบบ
เหนียว
ของสะควันบ่นี่
ปลามือมันละเหนียวแล้ว
ของสะควันบ่
อยู่หมอไปแล้ว
มันเด้มันหายแล้วเว้ย
แกงแต่กระดูกงัวพี่น้องเลย
เอามามา
โอ้ยอย่ามาบังเลยก็ลูก
นั่งลงมา
กระดูกงัวกับห้ากระใส่มันระบบเปื่อย
เออเออ
มาตรงเนี้ยในรถตลาด เลยซื้อน้ำเขา
อยู่ในตลาดบ่
อืม ตรงหาพันเลย
กินแกงหน่อไม้สามัคคีปะลุงเอ้ยหน่อไม้ใหญ่แม่น้องเดือน
หาพันบอก ไม่ถือ
จะได้รสชาติคือแบบมีเบติว่ะ
แล้ว พี่มันสิบ่ได้แตกวุ่นอยู่นี่บ่
แบบนวดไทย
กินนมแล้วบ่ กินน้ำบ่
ลูกเองน่ะสลัดนะเฮ้ย
มันได้เลย
เขาแจกขนมนะเขาไปเอาสามเถื่อ ลูกก็จะเถื่อเฮ้ย
เดียว
มันแม่มันบอบอกสามเถื่อ
เอา บอกกับบอกไป มันเด็กหน่อยบ่สลัด
น้ำปั่นบ่
อืม
ลูกคนค้า
อืมฮึฮึ
มาทางเข่ากับปลาลุงบาทนี่
นะมา
เออ
น้องด่ากับเขาคือกัน
ยังขาดผู้หนึ่งพี่น้องเลย ยังขาดเจ้าซ่า
คือสิบ่ได้มาดอกลุงเพิ่น มาแต่บ้านนาแก
โอ้
แม่นบ่แม่นบ่วงก่อนไปยังไม่หมด
เห็นบ่
เนี่ยบ่วง
เออ
ลุงเพิ่นมา
แล้วขอสดบ่อยากขอสดบ่วง นี่เป็นขอสด
ลุงเพิ่นมาแต่
นี่ของไอ้ร้อย
แลกเล็กกินข้าวอยู่หั่นเด้
นั่งลง นั่งลงดีๆวะ
จากถือเล็กบ่ อืม มันได้หรอบอก
รถไฟ
ลูกกินนะ
อืม ตัวเรียกมาเลย
เดี๋ยวหลวงยาสีขาวไปแล้ว
บ่ได้ไปหาเล็กแหละขนมเขาเลย
มาเก็บกระโปงกระป๋องเลย
อืม
พาร้านไปแหละก็หย่อนรอยอดีต
เรียนแล้วตะกี้
ตะกี้
ไป
เออเฮ้ย
อิตาบัวเนาะ
อืมตะกี้ตะกี้
อืม
ตะกี้นะฮันกระป๋องลีโดก็เอาเลย
บ้านเนาะ
เอาเบิ่งแล้วเนาะ
อืมกัน
กระโปรงกระป๋องเจ้านี่ก็เลยอืมทั้งหมดเอาแต่กระป๋องเบียร์
น้องมวยเพิ่นปะลุงเอ้ยตัวดำๆกี่โผแหลดน้ำลังหมู่
อยู่ใส่กลับไปหามา
<laughs>
บางคนผัดแข่งไล่ๆแก็บโตดนอกแรง
ใส่ชิ้นกระโปรงวะ
ไฟน้อยล่ะ
เพื่อหอดโรงเรียนได้และบุรกรรมขนม
ผู้ได้กินเขาแล้วสิพาปลามวยไปแหลกพี่น้อง
หาเก็บกระป๋อง
เล่นเลี้ยงของน้องเดือน
นี่ไหน
อันนั้นโหลดอันนี้
ยัง
อืมหนาวเลยอ่ะน่า
เนี่ยแต่สามนิ้วนะยังมันอยู่กลางมันอ่ะ
อืมมาเสียม แตกแม่เลยเฮ้ย
มันแตกเลยเนาะ
โอ้ยอย่าไปกินอันนี้กิน
เขาจะเอาอยู่บ่เอาสงคราม
ไปหายบ้านหน่อยกินเด้อ
อ๋อ
เอาอย่างนี้
เดี๋ยวก่อน
อย่างเริ่มเลย อันนี้
สีเข้มๆเนาะลงหัวพืชอ่ะ
กินลงมาเผื่ออะไรที่เข้มๆบ่
อืม
ถอนก้น
ต้องจอยชิ้นชิ้นอยู่หนามัน
บนที่หมูกดเนาะ
เดี๋ยวพานี้
ดีโพดบ่
ดีกับคายให้นูหน้ากับอัน นูแคน
ไม่อุดอุดอุดหนุนตัวเอง
อุดหนุนตัวเอง เมนูหน้าไปขายลูกชิ้นกับปลาซ่าเนาะ
เริ่มเลยไปหาหน่อไม้นำหมดเลยนะ
ขายขายลูกชิ้นแล้ว ลูกปลาซ่าอุดหนุนสิบสี่พัน
ผู้อุดหนุนก็ได้วะ
ลูกเมนูหน้าอุดหนุนสิบสองพัน อุดหนุนอุดหนุนเอาแต่ลูกชิ้น เงินแม่จ่ายเอง เมื่อหนาไปอีกบ่
เมื่อหนาเอาใหม่พี่น้องเอ้ย เหี่ยวเลย
ทุนทุนทุนเมียละลายเนี่ย
เขากินคู่มือคู่มือเขาสิเบื่อเนาะ
ให้เขากินก่อน
อ๋อเรื่อยแหละ มันเด็กมันหมดยังใหม่เนี่ยอย่าง
ขายของกันแหละ
เล็กน้อยนะบ่เบื่อเราไปเห็นหมูกินก็อยาก
เขามาขายของกันขายของเล็กหน่อยกิน ถ้าปล่อยกินคือมือ
อืม
ลูกผู้ขายของ
หน้ามัน
กินไปกินมากก็เบื่อเองนะ
เบื่อเองเวลาเบื่อ
เบื่อตัวนี้ค่ะว่าจะได้เงินไปถือใหม่
สะอาดจ้ะ
อะตุกหนักเต็มเลย
ลมแห้งเลยได้ไหม
อืม
โอ้ยนมลอย อืมนมลอย สบายดีป่ะลุง
น่ะ
เอฟซีว่าจนบ่จือน้องด้าแต่ไม่นั่นแม่อู้ ผู้ได้หัวโหลนขอ จนแบบว่าน้องบันดา
เปลี่ยนผมทรงใหม่บ่
เพิ่นเสริมหล่อเพิ่น
อืม
ผมตัดผมผงกลางบอกปอโป่ง เลยตัดแต่เพิ่น
ทุกคนใส่หมวกเนาะ พวกอันนี้ใส่หมวกมันลงมันแต่อันนี้แบบใส่หมวกมันเป็น
เป็นแล้วว่าสิไปหลอกหาอันก็พักเขียดแล้วมันนี่
เอาแล้ว มันสิเป็นสักเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องบัดนี้
เป็นเป็นยัง เป็นยัง มันจัก
สิประมาณนี้เด้อบัดนี้ ขอโทษขออภัยหลาย
เป็นหนาวแห้งบัดนี้
ๆลุงอ่อนก็ประมาณนี้เลยเนาะ
ย่างไปเบิ่งสะอม บ่มีสักกะเหยาะ
บ่บ่บ่โป่งเลยบ่
สภาพบ่
อืม
ไปที่ส่งซองละเลือดละเลียดบ่รถ
ตอนไปสอนดอกพริกนั้น
บ่เป็นท่าแม่งหลาย
มันบ่เป็น
ไปสอนดอกพริกอยู่บ้านผู้ไทยเพิ่นบอกให้ไปเอาอันพักเน่า
อืม
ไปจับธงพักในทางขยะคิดน้อยคิดใหญ่
ภาษานะ
อันอันเสียไปใหายพยานเขาเจ้าใส่ อันบอกไปใหายพยานเขาเจ้าอันใส่ปัจจุบันใส่บ่ได้ย่อ คิดน้อยคิดใหญ่ อย่างมาถามแม่พักหยังแม่พักเน่า
พักเหงา
แบบแบบพักขาดใส่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่พักเน่าเขาก็ยอมได้เนาะ
หนาวโพดในขยะว่ะ
จาทงมันถึงมาคิดน้อยคิดใหญ่
คือหนาวแห้งแท้บ่
อันพักกระแทนนะลูกสินะเฮ้ยถ้าไปถิ่มไว้หันนะ
เจ้าแม่
เอาใส่กินเองกูได้หนิวะ
ถ้าเดี๋ยวใส่ไปคือเธอจะคล้องกินหรอคือหน่อยคือใหญ่ จะสร้างกับขั้นมากกับมาตอนสิเบิร์ดพวกสิไหว
กำลังสิมีเนาะ
อืม เฮ้ย อิ่มแล้วลูก
อืมน้องมันดินแต่ก่อนนี่ว่า
พักถึงตอนนั้นนั่นแซ่บแซ่บปักบงตอนน่ะ
ตอนไหนมาตอนไหน
ตอนมันตอนมันบ่ทัน
ตอนไปคอเขา
ไปขอหมูมาบ่หลายเด้
กระดูกมันนะลูก
แซ
แหงกระดูก่
บแซ่บ
ป้าเอ้ยมาดูจ้ะ ป้าเอ้ย
ง่ายว่ะ
มาดู
แม่น้องเดือน ปอปักซอก
ไปเห็นหมูกระทะเนาะ
ง่ายแม่นี่เด้อว่ะ
นะ พอดีกินผักหมก พัดคือสิผัก
อืม พักแล้วครับ
ใส่หมูจะน้อยหนึ่งเพราะมันมัน
เมื่อคืนหนูไปกินข้าวแล้วเมื่อคืน
เอ็นจังไปกินกันเลย
ไปกินตามมาหุงเลยอิ่ม
ปลาหมอมาติ
เอามาเบิ้ล หลอดเลยค่ะ
ไม่ใหญ่แล้วอยู่เรือนอยู่ปะ
บ่
รู้สึกเบ็ด
ไม่ใหญ่เลยค่ะ
มาเลยพอ
ถ้าแม่ต้มแล้วเห็นมันลายคนละแบ่งไว้พี่น้องเอ้ย เอาไว้
เอาไว้แล้วมันหลาย ยันบ่เบิด จ้ะ สิมาแต่จะมากินหรือบ่ มาโรงเรียนก่อน
แม่เราก็บริทามหมดแกงหมด เดี๋ยวบ้านก็รู้ละ
น้องเดือนไป
ลองเบิ่งบ่
ร้องเพลง
แบ่งไว้ไม่ได้นะ กระดูกน้ำออกแล้วแล้วก็กิน
กินบ่ได้แล้วหยามาหยา
บ่เดือน ร้องเพลงหยังก่อน
พอแล้ว แม่คนใหญ่กินข้าวขอเจ้า
ให้ร้องเพลงบิดเบือนบิดเบือนอยู่ก็ลืมบ่วะลืมบทบ่
ดอกเป็น
เก่าเรื่องเป็น
ผมเคยร้องเพลง
นะไปแต่เก่าลอกไหน
อืม
ว่าเรื่องร้องเพลงเพลงช่องสามคำ
อืม
ไปเลย เก่าหัวลอกได้
มันมีคู่หารอบบ่
มันน่าแบบ
มึงแบบได้มาบุกด้วย
อืมเขา จะมาแจกกันนะเขาจะ
มันเป็นไงปะ
เอาเห็นกิจกรรม
เด่น กิจกรรมกัน เดี๋ยวมา ชาวนุ่งหน้าก็คือกันร้องเดี๋ยวจองจำคำ
มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ยบัด เบิดไปได้ถ้วยหนึ่งเนาะแซ่บบ่แซ่บก็อยู่ในหันแหละพี่น้องเอ้ยเบิดไปได้ถ้วยหนึ่ง
เรียกหมอพี่น้อง
ถ้วยที่ ถ้วยที่สองก็ บ่ได้ย่างพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่นะ
แซ่บแห้ง แซ่บๆหรือมันหน่อยพี่น้องเลย
ร่มขนาดเลย พายุใต้ฝุ่น
ได้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
แต่